ความหนมีอยู่มากในใจของเราแต่ละท่านละท่านรวมทั้งผู้แสดงอยู่หน้าบัดน,นี้ด้วยซึ่งเคยเป็นมาและเคยทราบเรื่องของตัวโดยลำาดับเนื่องจากการอบรมหรือสำเนกศึกษาภาวะแห่งความเป็นของจิดเสมอมาจึงพอทราบได้วังหะได้บ้างหว่ดจริงได้ตรอมจริงได้จริงส่วนมากมีแต่ของซอมปลอมทั้งนั้น ปรุงแต่งเรื่องราวให้เราหลงไปตามโดยไม่รู้สึกตัวเลยว่าสิ่งนั้นเป็นของจำกรแต่เข้าใจว่าเป็นเรื่องของตัวรล้วนๆจึงเชื่อตามโดยไม่มีปฏิกิริยาอะไรเป็นเครื่องต้านทานหรือพิสูจน์ความคิบประเภทนั้นๆบ้างเลยเรานั่งภาวนาในขณะ สามวินาทีแรกมีรู้สึกจะกิ่เราจะกำหนดพุดโทโธพุโทโธก็รู้สึกว่าเป็นพุโทโธจริงๆในระยะสามวินาทีแรกพอสี่วินาทีห้าวินาทีหลังไปจนกระทั่งถึงหนึ่งวินาทีเรื่อยๆไปแล้วรู้สึกอของปลอมทั้งหลายจะค่อยหลังไหลออกมาเรื่อยๆค่อยออก ลูกออกเต้าออกหลานออกเหรนออกมาเรื่อยๆนี่แต่ของกลอามคำ่าพุโทโธเลกไม่ทราบหายไปไหนเหลือแจะเรื่องอารมณ์ที่เคยคิดเคย,เคยปรุงเคยหลอกลวงตัวเองมานั้นเนี่ยเป็นเครื่องฉุนลากเราไปโดยไม่รู้สึกตัวแล้วคล้อยตามเขาด้วยเทินตามเข้าไปด้วยนะเทินอย่างสดด้นน้อน,อน,นเทินด้วยของกลอมนั้นแตพุโทโธก็หาย อนามานหตรีก็เงียบทั้งๆท,ที่หายใจอยู่แต่ก็เงียบเงียบในความจดจอ่อเงียบในทางกําหนดเจาะจงในความตั้งใจในความมีสตกิ์ศรต่างเลหายเงียบไปต่างๆกันนี่พอลึอกขึ้นมาได้นี่นี่เรานั่งภาวนาม,มาก็นานก็สมควรเพราะฉะนั้นปรากฏผลอย่างไรเกิดขึ้นบ้างเลยมันเป็นเพราะเหตุไร ความคิดขึ้นมาเช่นนี้รู้สึกว่าจะถูกต้องแต่แล้วกลับผิดไปอีกคือที่คิดกลับขึ้นมาอย่างนี้นั้นเหมือนกับว่าจะเห็นโทษของตัวอันนี้เราก็ภาวนามานานพอส่วนและทํใไมถึงไม่ได้ผลแม้จะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องว่าก็เราไม่ได้ภาวนาเพื่อได้ผลอย่างนี้นี่นะเราได้ภาวนาได้ผลเรื่องแบบอะไรไม่ทราบต่างหากนี่ถึงยังไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ต่าง แต่เป็นความสะดุดใจว่าน่าจะได้สติเนีย่ยขั้นแล้วกลับไม่เป็นอย่างนั้นอีกนี่นี่เรานั่งกองนามันนานะล้วทำไมไม่ไดีขคคาวขา,วขาวที่สองนี่ขึ้นใหม่นะพักหน่อยนี่พักหน่อยเด้อพักหน่อยแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็เอามันเอาใหญ่เลยคราวนี้หว่าแล้วหลับหลับมันไม่สักหน่อยนี่นะมันไม่นะมได้คู่พอหลับแล้วไปใหญ่เลยจนกระทั่ง ตะวันโผกเป็นฟ้านตื่นขึ้นมาพูแล้วกันคือนี่หลับใหญ่เอาวันหลังเอาอีกมันก็โกหกไปเรื่อยวันหลังเขาเท่าเดิมถามวินาทีแรกคดีวินาทีหลังก็ค่อยเร็วไปเร็เว,ไเวไปเล่นเหนวไปเรื่อยนี่คือพวกจอมปลอมแล้วนอกจากนั้นมาทําลายตัวเองนี่เราภาวนามาปเป็นเวลานาน,านแล้วก็ไม่เห็นได้ความดีความดีอะไรแล้วจะภาวนาปหาอะไร เราเป็นคนนา่าพวาสนามีบุญน้อยวาสนาน้อยไม่สมควรจะอาจจะทํทำของพระพุทธเจ้าแหละทําไปก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรเดีย๋ยวเวลานั้นเวลาไปเปล่าๆหยุดจะดีกว่าแล้วเราไม่ได้คํานึงเลยว่าหยุดหยุดไปนั้นอาจจะดีกว่า,าจริงๆเหรือแล้วการหยุดไปนั้นดีจริงๆเหรือแล้วหยุดหยุดไปจะดีกว่า,าจริงๆเหรือถ้าเราย้อนคิดอีกมันจะดีะยังไงหยุด ถ้องจะทําอยู่ยังไม่เห็นได้เรื่องแล้วหยุดไปแล้วมันจะได้เรื่องมาจากไหนเนี่ยนี่ว่ามันต้มเราเรื่อยๆนะนารมณ์เราพูดต้องมีข้างในข้างนอกมีกินนอกกินในปลอมนอกปลอมในปลอมอะไรก็ตามสําสคัญที่ปลอมในตัวเองหลอกตัวเองนี่เป็นสิ่งสาคัญมากควรได้ทีพิจารณากันเราทุกๆท่านดโดนต้มโดนตุนมาพอแล้วโดนหลอกลวงมาพอแล้ว วัวใจเจ้าของหลอกลวงเจ้าของนั่นแหละโดยไม่ทราบบ้าเจ,จ้าของหลอกลวงเจ้าของเพียงยกขึ้นมาเล็กน้อยน,นี้ก็พอจะทราบได้ว่าถูกฝ่ายต่ำหลอกลวงเราไปมากน้อยเพียงไรเราอยากจะทราบอ้าวสามสีนาะทีแรกมันดีสามสีนาะทีหลังไม่ดีตั้งสติเข้าอีกขยับเข้าไปอีกเรื่อย ต่อมามันก็ทราบขณะที่จะแสดงอะไรออกมาเป็นฝ่ายไม่ดีซึ่งผิดกับเจตนาของเราแล้วเราจะเริ่มทราบเริ่มทราบเริ่มตั้งจิตใหม่ตั้งสติใหม่ทราบเข้าไปเรื่อยๆต่อไปก็ทราบเรื่อยๆน่ะเราจึงจะทราบความเหนวไหลของจิตและทราบความไม่เป็นผลของจิตตามความต้องการทั้งเราก็ไม่เป็นผลเพราะเหตุนี้เองน่ะเราก็ทราบ พอได้ตั้งใจกันเอาจิงเอาจังอย่างนั้นไอ้พวกตราม,มันก็ยอมเหมือนกันนะคือพวกนี้คอยพยายามเอาตอนเราเถือถ้าเราตั้งหน้าตั้งตั้ง,งท่าต่งางงนี่เขาก็หมอบแต่คําว่าหมอบนั้นอย่าเข้าใจว่าเขาหมอบนอนเหมือนเรานะเขาหมอบจ้องพอเห็นจะได้ท่าได้ทีที่ไรเขาปับทันดีเร็วยิ่งกว่าแมวจับคุกหมูสิ กับภูมเราเนี่ยนับถ่ายแล้วก็เขาเงียบนี่ข้าคอยเอาบัตรเวลาเอาเอาบุญเวลาเราถือถ้าเราไม่ถือเขาก็ไม่เอาทีนี้พอเราตั้ง,ต,งตั้งใจบีก,ก็พักหนึง่งพอเราไม่ผลอเราก็ได้ใจเราแล้วเราไม่ผลอตอนที่เราได้ใจว่าเราไม่ผลอเนี่ยเป็นเวลาที่เราจะถือและเป็นเวลาที่เขาจะได้ใจครับนานเนี่ยถูกต้องมนอยู่เรื่อยๆนคงจะมีมด้วยการทุราย ไม่ว่าอาจารย์ผูดแสดงู่เวลานี้จึ่งเคยเป็นมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจึงต้องหาวิธีการหาสถานที่สําคัญน้อคัญเพื่อดับธนาราของช่วยทางความเพียนอีกหลายด้านหลายทางดัทงที่เคยเขียนไว้แล้วในประวัติทั้นจันาร์มัน่นหรือในปฏิบัติทางพระสมฐานสายขันจันทร์นี่ในอะไรเรียกว่าพระธรรมธรรมะป่า แต่ฮะไม่เหมือนใครว่าไปอยู่ที่ไหนก็สะดวกสบายสถานที่ที่จะบําเพ็ญก็สะดวกสบายเพราะมีหน้าที่อันเดียวมันเข้าไปอยู่ตามป่าตามเขาสถานที่น่ากลัวเพราะสถานที่เช่นนั้นมีจริงๆเรื่องสัตน้อยต่างๆนั่นเองคือว่าพวกหม,มูงูเป็นต้นเวลาไปอยู่ในสถานที่เช่นนั้นความรู้สึกของเราจะเปลี่ยนแปลง เป็นความขี้เกียจในการประกอบความเพียนนี้ก็ถอยลงไปเดินหนักความขี้เกียจมีน้อยพอเข้าไปถึงตาจน,นจริงๆความขี้เกียจหายไปหมดไม่ทราบมันหายไปไหนยังเหลือแต่ความจนกรอบจนมุมนั่นแหละเวลาจนกรอบจนมุมสติมาเองทีเดียวตั้งหน้าตั้งตาบำเพ็ญความภาเพเปลี่ยนนี้เมื่อแตกโชคไปหมดทั้งทั้งล่าง,ท,งทั้งที่นหนาวน เหงื่อมาจากไหนพเพราะเหงื่อความวตายมนะันบังคับให้เหงื่อมแตกออกมาตอนนั้นสติดีเดี๋ยวดีไม่ดีเสือก็ห่มก็ห่มอยู่ข้างๆทาง,างจังกรมจิตสำนี่เคยโดนมาแล้วนี่ไม่ใช่มาพูดเฉยๆนะเคยโดนมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วเสือก็ห่มก็ห่มอยู่ข้างๆที่อยู่เสือไม่ใช่เสือธรรมดาซะด้วยเสือใหญ่เสือโคร่งปรากฏว่าไอผมบนศีรษะนี่มันปิวขึ้นบนเมฆไปหมด มันทราบมันเป็นยังไงมันตั้งไปหมดแต่จิตไม่ยอมถอยหมุนตัวลงไปนี้จะเป็นจะตายเราเวลานี้เราได้มอบกับพรุทธเจ้าแล้วมีพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นั้นที่จะรักษาชีวิตจิตใจของเราไว้ได้หากว่าถึงการกินแล้วจิตของเราก็ไม่เผลอเราได้มอบไว้กับพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทุกประการเนี่ยจะไปเวลาใดเราก็พร้อมแล้วที่จะไปอยู่ก็ขอให้มีสติสตังยอย่าให้เสียท่า,ยายเสียทีเลยอะไรจะมาเอาไปกินก็มาเถิดแต่เราจะไม่ ก็ไม่ปล่อยวางเรื่องพระพุทธเจ้าพระธรรมสงสมจิตม่อเลยพอจิตม่อกับพุทธเจ้าพระธรรมมงสมแล้วหมดอะไรถึงอะไรใตาอยากในชีวิตจิตใจความรักความที่หวนในร่างกายหมดไปเลยเหลือแต่จิตที่มันแน่วต่ออัตถรมความตัวหายหมดในขณะนั้นแหละความกลัวหายหมดจิตมันดิ่งแล้วมันน่ะจิตดิ่งลงแล้วเป็นพลังเต็มที่แล้วความกลัวหายหมดหลังจากนั้นแล้วไม่ว่าจะเสือจะ ร้องกระหึ่มกระหึ่มเพื่อนเท่านั้นขอให้เสือเดินมาถึงเดินมาตรงหน้าเราเราสามารถจะเดินเข้าไปลูกคลำหลังเสือได้อย่างสบา,ายด้วยความเมตตาสงสารด้วยความเป็นอันเดียวกันด้วยความสนิทสนมกันว่าเป็นเพื่อนเกิดแจกเจิตายร่วมกันในความรู้สึกนั้นไม่ได้คิดแม้นิดหนึ่งว่าเสือนั้นเป็นอันตรายและจะทาอันตรายแก่ตนได้ในขณะที่เขาไปลูบคลำหลังเขาแบบนี้เป็นต้นไม่เคยคิด นี้แต่จะเป็นความสนิทสนมดังที่ใจคาดหมายไว้หรือใจแน่เแน่ใจไว้เท่านั้นนี่ความกลัวนั้นจงหายเนีย่ยอุบายวิธีทรมทุดผลทรมานมีหลายด้านหลายทางพอเราได้ได้หลักเต็มได้สิ่งเป็นเครื่องรในเวลานม้แล้วเวลาต่อไปเรานำหลักนี้ไปพวดต่อทีิบั ปอยู่ในถานที่เช่นไรเวลาจนกรอบเป็นวมไอ้เรื่องที่เราเคยได้อาศัยจะยิ่งเข้ามาถึงกันทันทีทันทีเรา,าเผชิญอันตรายหรือเผชิญกับเหตุการณ์แต่ละครั้งถ้าเป็นนักต่อสู้แล้วเราจะต้องได้คติอันสำคัญสำคัญกับเหตุการณ์นั้นๆทุกๆครั้งแต่ นอกจากว่าจะไปแหล่ให้ไปแหล่นั้นเออนั้นเอาแน่ไม่ได้เดี๋ยวเป็นบ้าอืเพราะจิตไม่แงน,นอนจิตไม่วางลงเป็นหลักเป็นเกมจะมอบกับสิ่งใดกไ็ไม่ยอมมอบลังเลงสงสัยนี่ะเป็นบ้าก็ได้แต่ถ้าจิตได้มอบลงไปจริงๆเนาวมันไม่มีอะไรที่จะมีอํานาจเหนือจิตกับธรรมที่เข้าสัมพันธ์เกี่ยวเนื่องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันดี และแน่ใจด้วยว่าเวลานั้นไม่มีอะไรที่จะสามารถทำอันตรายเราได้เลยไม่ว่าจะยังจัดยังเสืออะไรที่เป็นอันตรายในโลกนี้ไม่ได้กลัวอะไรทั้งนั้น,นอำน,นาจของกิ่นรู้สึกมันเหนืออะไรทั้งหมดในโลกนี้นี่ก็เป็นอบายวิธีฝึกทรมานความจอมปลอมของตน,นที่มันเคยจอมปลอมอยู่ภายในจิต ดูโดยลําพังไม่เข้าสถานที่จนกรอบเนม,มุมมันขย่ํามีร่อนแหลกหมดนะเพราะเข้าที่จนกรอบนมมมเมมนมุมเราไปขยํามันเหมือนกันแต่ส่วนมากวันนี้แต่มันขย่แเ้วไม่เราไม่ได้ขยํำม,มันเราได้ขยํำม,มันสักหนึ่งนี่โอ้ยคุยกัน,นปากเปียกปีหนึ่งไม่จบจนกระทั่งตายไม่จบเวลามันขยํำเราจนเป็นลาบเราไม่เห็นพูดเลยเห็นลาบนี่ก็อวดเก่งเกินไปนะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆ คือเวลามันถึงใจใเวลาเราได้ทํานั้นเหีย๋ยที่เราจะพูดได้อย่างเต็มปากก็เพราะว่าเรามันถึงใจในขณะที่เราได้ถึกฝนอารมณ์เต็มที่ได้มอบดีจิตใจกับอัดกับทำกับเหตุการณ์ตา่างๆอย่างเต็มใจแล้วมันถึงใจจริงชนะกันก็กชนะเห็นได้อย่างชัดๆประจับกับใจผลแห่งความชนะเป็นอะไรบ้าง,งแสดงเป็นความอาจรย์ขึ้นมาเห็นประจั์อีกเหมือนกันเหตุได้จะลืมได้หรอือลืมไม่ได้จนกระทั่งวันตาย วันนี้อธิบายเต็นแค่นี้ก่อนแล้วต่อไปมีอะไรก็ตรึกน้งงนางทำเป็นงานะาจอที่อธิบายตับผมจอธิบายอาจาราทิตนี้ท่านยังไม่เห็น อะไรจากตัวเองในเวลาจําเป็นนะยังไม่เห็นความสำคัญของตัวจะหวังคึ้งค้นคผู้อื่นไปเรื่อยแต่ในรำที่ท่านว่าอาตารย์ยตโนนาโถนจะยังไม่ถนิดใจต่อเมื่อเราได้เจอเหตุการณ์ที่เราสามารถแก้ได้โดยลำพังเราเองนะั้นจน เหตุการณ์นั้นรู้ร่วงไปได้ด้วยความมีัยเราจะเชื่อในธรรมที่ว่าอัตตานินุนาะโถอย่างฝังใจจิตที่ได้ในขั้นที่ได้ได้รู้ได้เห็นในขณะที่จนรอบซึ่งทุกเวทนาครอบองำใน,นขณะที่เราเป็นไข้หรือเรานั่งางนานหรือจะไปเจอดรือ เจอเหตุการณ์อะไรกตามที่เป็นสิ่งบุญแรงอาจถึงกแบบัแบแบตกน,นิ้่ก็นด้ถ้าเป็นนักต่อสู้จริงจิตหมุนรอบตัวไม่คิดเพื่อหวังพิ่งอะไรจากสิ่ง้ายนอกแล้วนั่นแหละจิตจะได้เห็นความสำคัญของตนไ,ได้เห็นแต่ละครัง้งละครัง้งนี่เป็นสิ่งที่อศัศจรรย์มาก เราได้เคยถานกันมาแล้วเราก็มีความที่ตกทกการนทง่นง่นความเป็นอยู่ความตายไปทุกเวทนาจะเกิดขึ้นอาการใดบ้างนี้เกิดขึ้นด้วยวิธีใดบ้างเราจะต่อสู้กับทุกเวทนาได้หรือไม่นมตายแล้วเราจะไปเกิดที่ไหนเราจะเสียภาตุเสียทีไปเพราะ ผู้บริหารครอบงำจิตใจจนถึง,ถงไ,มไ,มไม่ได้สติอาการใดหรือไม่จำนองนี้จะไม่มีในสิ่เลยคือเวลาถึงความจัเป็นอย่างนั้นจิตจะสติจะตังนั้นมันจะวิ่งเข้าหากันทันทีเข้าสู่แนวแนวโรคบบงนั้นเด็กพอมันเคยรคมาแล้วเคยชนะมาแล้วพอถึงตัว,ตวจริงสติกับปัญญ,ญาจะวิ่งข้ากันเลยถ้าเหตุการณ์อยู่างนี้มันจะวิ่งเข้าปภาษาในมันติดจะไม่ยอมหนีเลยหมุนติ้ว เรื่อเป็นกับตายนั้นไม่ไปคาดนอกจากว่าจะให้รู้ความจริงในเหตุการณ์ที่กําเราปรากฏอยู่กับผีตนี้เท่านั้นมันจะไปเชื่อทรรมเชื่อตัวเองเชื่อทาเชื่อคงนี้ไม่เชื่อที่ไหนตำรับตำนาท่านพูดไว้แล้วโดยถูกต้องแต่ความจริงของเรา ภายในใจยังไม่ปรากฏมันก็มีอะไรเป็นเครื่องอยืนกันเป็นฐานพยายามให้เป็นความมั่นใจขึ้นมาพอใจของเรากับเหตุการณ์ได้ประสบกันเข้าและได้รู้เห็นกันดักชัดเจนแล้วกับที่ท่านแสดงไว้ทสำสาหรับตำราไม่มีอะไรผิดกันอันนั้นเลยเป็นเรื่องมาที่สองใช่แล้วเรื่องตำราเลยมาที่สองเรื่องเรารู้ในตัวของเราเองมาที่หนึ่งเป็นอันดับหนึ่ง ความจริงกนะันนั้นในตำราท่านพูดโดยถูกต้องไว้แล้วมานานแสงนานแต่มันไม่ถึงใจเราเราไม่เชื่อเท่าไรนะักพอเป็นขึ้นกับเราจริงๆนะั้นเราเชื่อเราแล้วเรื่องตำราก็หรือเป็นอันหมักเหมือว่ามาที่สองไม่มีปัญหาอะไรแล้วนักปราชญ์ทั้งหลายเวลาท่านจําเป็นจริงท่านจึงไม่ค่อยจะชอบอยู่ในที่เกินขงวุ่นวาย ท่นชอบจะหาที่เหมาะสมท่านให้สมก็ท่านเคยได้เหตุได้ผลอย่างนั้นมาในสถานที่จกดเกี่ยวเลยสา,านที่เดียวเดียวอาจีเดียวเดียวพวกเราไม่เป็นอย่างนั้นพอเริ่มไม่สบายแล้วโอ้หลูกอยู่ไหนห้านอยู่ไหนมีลูกไม่ดูแลหลานไม่เดี๋ยวแล นีดเป็นไง<อ>ผมอยากนิดหายอะไรก็เหมือนกับว่าไม่ดีไปหมดทอดอะไรไปโมยย้ใครก<ม>็นท่เขียนเราเหมือนมีใครไม่โดกไม่ใจเราทุกข์เป็นจะตายจิตเลยยุ่งหรือไปใหญ่เลยห <c oughs> ัวจะกวนอยู่ด้วยกันมันก็ดีบเวลาเราจะตายจริงไม่เห็นมองหน้าเลยหัวก็ไม่ดีลูกก็ไม่ดีล้านก็ไม่ดีไม่ดีไปโมด พราะความไม่ดีภายในมันมันไปเที่ยวเอาเอาอะไรเอาน้ำตกกภายในมันไปเที่ยวสาดข้างนอกให้ตกปลกั้งหมดนู่เป็นผัวกับตกกไปเป็นญาติมิตรที่อยู่ใกล้อยู่ใกล้ทปกทสมดเพราอน้้ำสกปกภายในใจังหะน้ำห,ห่วงน้ำทัวตายน้ำไม่เป็นท่าของเราเนี่ยมิตรชาให้คนอื่นในระดับความ ไม่สมาธิเลยนี่คือมันไม่มีอะไรเป็นหลักใจคาว่าอิตาอัตหิปนูนาโถไม่คำงมีแต่จะหวังพึ่งผู้อื่นดึกตายเดียวเกิดมาแล้วก็พึ่งผู้อื่นมานานแล้วเกิดมาใครเกิดมาก็ตามต้องพึ่งผู้อื่นมาทั้งนั้นพึ่งพ่อพึ่งแม่พึ่งพีเนืองใครต่อใครพึ่งครูพึ่งอาจารย์ด้วยมา แล้วสุดท้ายก็ยังจะพึ่งคนอื่นอยู่ยยตลอดจนกรทั่งถึงวันตายไม่คํานึงถึงว่าจะพึ่งตัวเองแม้แต่นิดพระพุทธญานสอนว่าให้พึ่งตัวเองพงันตาหินอนุนาโถพึ่งตัวเองพึ่งคนอื่นก็พึ่งมาพอทุกวันแล้วเอาผลประโยชน์จากคนอื่นมาเป็นพลังสำหรับตัวเองเพื่อทําความพึ่งตัวเองได้ไม,มานเป็นหลักสำคัญปีการแม่พอ่อแมอ่สอนครูอาจารย์สอนสุตติจักรธรรมะสงฆ์สอน แล้วเอาเอาทิ่ีการหรือความรู้ความเข้าใจที่เราเรียนมาที่ไปศึกษามาเข้ามาประกอบให้เป็นองค์ความเพียรหนึ่งตนนั่นช่วยตนเองได้เมื่อเราเห็นความสาคัญในตัวของเราแล้วอยากอื่นไม่สําคัญมันปล่อยหมดนั่นแหละจี่ห่เวลาเข้าตาจนจริงๆแล้วมันจะสลาดหมดเดี๋ยวเขาญเพื่อนฝูงใครต่อใครก็ตามไม่อยากให้มายุ่งเลยเราจะทําหน้าที่เฉพาะอันนี้ให้มันหมุนติ้วลงไปโดยเฉพาะ ท้องไม่มีอะไรแล้วในโลกนี้ดินน้ําลมไฟก็เราก็พิจารณาได้ชัดเจนแล้วมันเป็นดินเป็นน้ําเป็นลมเป็นไฟแม้จะผสมกันดูมันก็คือส่วนผสมของดินน้ําลมไฟนั่นเองแล้วให้ชื่อว่ามันว่าเป็นกายเป็นเราเป็นของเราว่าอะไรท่เนธรรมชาตินั้น,ม,น,ม,น,ม,นมันไม่ได้เป็นถึงค้าวมันจะตายมันไม่ด้เป็นว่าง,งั้นเถอะมันจะตายท่าเดียวมันจะแตกท่าเดียวสติปัญญาที่เราได้ถ้าเคยอบรมมา แยกธาตุแยกขันธ์ให้เห็นได้อย่างธาตเปนทุกสิ่งทุกอย่างตามลงในใน,ในความจริงหมดแล้วกินก็จริงอะไรก็จริง,งก,กินทุกสิ่งทุกอย่างนะไม่มีเรื่องเน่ทานไปได้ยอย่างไรสุขโตออไปอย่างนี้มีเรื่องมีราวดุงเยิยวุันวายขอความทุกข์ความยากความลำบากให้ตนและผู้อื่นแสนสุขแสนสมายตายแล้วไม่ต้องกุศลธรรมมากุศลธรรมมาไปนิมนต์พระมายุ่งก็ได้ ว่างั้นแล้ววัดตาวัดป่ามันตาพูดอย่างนั้นพูดมีพูดอย่างถึงใจนะเราเคยได้พูดเสมอเทศสอนญาติสอนโยมน,ยนีเราสร้างตลอดเวลานะั้นเราบวชมาได้นะยายาก,กี่พรรษาเนี่เราพยายามสร้างตกุศลาทางน้นหล่เราพยายามสร้างเอาครอยากได้กุศลาให้สร้างเอาหน้าเวลาตายพระเจ้าก้วนเราฆ้ามาให้บุญกุศลาไล่กันตามป่าตามโลกยุ่งไปหมดเราบอกที่เราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นกุศลา เราจะหาความฉลาดกอตั้งแต่บัดน,นี้เวลายังไม่ตายหาให้พอกุศลาไปว่าความฉลาดบุณบาที่ให้เกิดความสุขความสบายแก่ตนให้ท,ทําเสียตั้งแต่บัดนี้นีอย่าเวลาตายแล้วจะไปนิมนต์พระท่านมากุศลาธรรมา้พระท่านยุ่งไปด้วยพอสุดสะดุดสุดท้ายแล้วเวลาเราตายล้งตะบบัวตายอย่าไปนิมนต์พระมายุ่งทันนะนย่าล้มตะัวนี่กุศลาธรรมามาตั้งแต่วันปฏิบัติมาแล้วจะไม่ทั่งปันนี่ว่า ถ้าจะฉลาดสกปรกฉลาดแล้วถ้าจะงูหายตายให้ตแต่หลวงแต่บัวคนเดียวยายผู้อื่นมางูอีกเลยด้วยอกเลยอีกด้วยเลยเราบอกงั้นพูดกงนี่แหละผู้กู้สูกหาแล้วเป็นความจริงนั่นด้วยนะเราไม่เคยวิตกพิจาราอะไรถึงเวลาปล่อยเราจะปล่อยอย่างสนุกโลกทั้งหลายต่อยธาตุตัวขนเวลาจะตายอุ้ยเศร้าโศกโศกาข้างขังหนาขัางหลังพูด ยังอยู่มาอยากให้ตายตัวจะตายก็อยากเป็นอยู่ถึงครจะไปแล้วยังไม่ยอมจะไปยุ่งไปหมดมาให้มันเป็นเรียนรู้ตามความจริงถึงเวลาไปแล้วเหลือเอาไปก็ไปแล้วยังไม่ไปเหลืออยู่อยู่สิห,สวนนหว่งหวังไงนมีลำต้นลำบานเอามาเวลาายังขันหมดแหละเวลาจะตายเาจะเอามายุ่งเวลานี่จะปล่อย มันหนักแล้วเกินพลาวปัญจกขันฐานปล่อยลงตามหลักความจริงเนี่ยทานประยังสมานนั่นเป็นยศของนักปฏิบัติผู้พุทธิเจ้าท่นานเป็นอย่างนั้นสาวกท่านเป็นอย่างนั้นนล้ถ้าเดินตามน้องรอยผู้พุทธเจ้าแล้วไม่น่าจะเป็นอย่างอื่นได้ลยต้องเป็นอย่างนั้นแน่ๆเอาละเป็นตอนนี้เป็นเท่าเป็นสองกนันนะลนะวันพรุ่งนี้ก็จะมาได้อยู่ใช่แล้วลราจะได้กลับเมืองไทย ในคิดถึงพี่น้องทั้งหลายที่เดินมาในเวลานี้ก็ตั้งใจมาจริงๆเพราะเห็นจะน้ําใจนี่ยอาจารย์ที่มาอังกฤษนี้ไม่ได้มาเพื่ออามิตอะไรทั้งหมดไม่ว่าจะอยู่ในวัดเจ้าของไม่ว่าจะไปในวัดใดไปสถานที่ใดในเมืองไทยไม่เคยมีจิตใจคิดไปเพื่ออามิตว่าจะไปเพื่อวัตถุสิ่งของเพื่อเงินเพื่อทองเพื่อล่ําเพื่อรวยไม่เคยมีในจิต แต่ไปเพื่อจิตใจของประชาชนให้ oh. เขาได้รับประโยชน์แม้มาอังกฤษนี้ก็มีความรู้สึกเต็มเตี่ยมภายในใจอย่างนั้นเหมือนกันเรื่องน้ําใจเป็นสิ่งที่มีน้ําหนักมากกว่าสิ่งใดทั้งหมดถ้าน้ําใจดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่างดีไปตามถ้าน้ําใจไม่ดีแล้วเสียไปตามหมดนั้นมาเยี่ยมพี่น้องทั้งหลายทางอังกฤษเราลอนดอนเราจึงมาด้วยน้ําใจ เวลาจะจากไปก็คิดถึงน,น้ำใจท่านทั้งหลายหาว่าโอกาสวาสนาของเรายังมีเหลื่มลํำกันอยู่การเวลาผ่านไปเราอาจจะได้ผ่านมาหรือทางนี้อาจจะได้ผ่านไปไปเยี่ยมกันก็ได้ทางนน้นมาเยี่ยมก็ได้เพราะโลกนี้มันตรมหนัดมาก็ได้การแสดงทรรมน,นี้ก็เห็นว่าควรจึงขอนิสติดถ้าท่านผู้ใดมีข้อความใจอะไรจะศึกษาานุก็ ศึกษาได้ถนัวันพรุ่งนี้ไม่มีเวลาแนละ้วะตอนท่าการได้นท่าแล้วออกเดินทางอาจารมณียาอธิบายต่อใช่ไหมตอนนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าช่วยกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ